มาตรฐานคือสิ่งที่ชี้วัดคุณภาพและความน่าเชื่อถือของธุรกิจ เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการให้บริการของสำนักงานบัญชี กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจึงได้ออกข้อกำหนดการรับรองคุณภาพสำนักงานบัญชี ซึ่งสอดคล้องตามมาตรฐานสากลอย่าง ISO 9001 และ ISQC1 โดยมีหมวดต่างๆ ของข้อกำหนดที่สำนักงานบัญชีคุณภาพจะต้องปฏิบัติตาม ดังนี้ 1. บริบทองค์กร คือความเข้าใจในบริบทของสำนักงานบัญชี โดยมีการพิจารณาถึงปัจจัยภายใน และปัจจัยภายนอกที่มีความเกี่ยวข้องต่อเป้าหมาย ทิศทาง รวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ของสำนักงานบัญชี ตลอดจนมีการติดตาม และทบทวนอยู่เสมอ ขณะเดียวกัน บริบทของสำนักงานบัญชีก็จะต้องมีการปฏิบัติที่สอดคล้องตามข้อกำหนดทางด้านจรรยาบรรณของวิชาชีพบัญชีเป็นสำคัญ 2. ความรับผิดชอบของผู้บริหารสำนักงานบัญชี ผู้บริหารจะต้องแสดงออกถึงความมุ่งมั่นที่จะนำระบบบริการงานคุณภาพมาปฏิบัติภายในสำนักงานบัญชี ผ่านกระบวนการและกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ การสื่อสาร การกำหนดนโยบายคุณภาพ การจัดทำแผนธุรกิจ การออกแบบกระบวนการติดตาม ตรวจสอบ รวมถึงจัดการทรัพยากรให้เพียงพอ เพื่อให้มั่นใจว่าสำนักงานบัญชีได้ให้ความสำคัญกับลูกค้า 3. การวางแผน สำนักงานบัญชีจะต้องมีกระบวนการวางแผนและการบริหารจัดการที่ดี โดยพิจารณาให้ครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ การดำเนินการต่อความเสี่ยงและโอกาส การวางแผนเชิงคุณภาพ การวางแผนรองรับการเปลี่ยนแปลง 4. การจัดการทรัพยากรของสำนักงานบัญชี สำนักงานบัญชีจะต้องมีการบริหารทรัพยากรที่เกี่ยวข้องต่อการส่งมอบผลงานที่มีคุณค่าให้แก่ลูกค้าอย่างดีที่สุด ซึ่งได้แก่ ทรัพยากรบุคคล นั่นคือพนักงานของสำนักงานบัญชี เครื่องมืออุปกรณ์ การจัดการองค์ความรู้ของสำนักงานบัญชี 5. การให้บริการของสำนักงานบัญชี ในการปฏิบัติงานด้านการจัดการทำบัญชีของสำนักงานบัญชีนั้น จะต้องมีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน และพนักงานต้องนำมาใช้ในการปฏิบัติงานให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ในกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับลูกค้า สำนักงานบัญชีจะต้องมีแนวปฏิบัติที่ใช้กับลูกค้าทุกรายของสำนักงานบัญชี ซึ่งได้แก่ การจัดทำหลักเกณฑ์ในการคิดค่าธรรมเนียม การจัดทำสัญญาการให้บริการ มีการกำหนดระยะเวลาจัดเก็บค่าบริการที่ชัดเจน รวมถึงออกหลักฐานการรับเงินให้ลูกค้าทุกครั้ง เมื่อมีการรับเงิน รวมถึงการดูแลทรัพย์สินของลูกค้าอย่างดี ไม่ให้เกิดความเสียหาย 6. การตรวจติดตามภายในของสำนักงานบัญชี สำนักงานบัญชีต้องมีการวางแผนและดำเนินการตรวจติดตามภายใน ให้ครอบคลุมทุกกิจกรรมภายในสำนักงานบัญชี โดยพิจารณาถึงขอบเขต หลักเกณฑ์ วิธีการ และกรอบระยะเวลาในการตรวจติดตามภายในให้เหมาะสม ทั้งนี้เพื่อเป็นพื้นฐานสำคัญในการทบทวนการบริการที่เรียกว่า Management Review เพื่อส่งผลดีต่อประสิทธิภาพในการปรับปรุงคุณภาพการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ด้วยมาตรฐานจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า จะช่วยยืนยันว่าธุรกิจนั้นมีความน่าเชื่อถือ และปลอดภัยต่อการใช้บริการสำหรับสำนักงานบัญชีที่สนใจ อยากจะยกระดับธุรกิจ สามารถติดต่อตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย